ส่งงาน Mazda สอง ถอด DPF ปิด EGR อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ลูกค้าไปถอด DPF มาแล้วจากที่อื่น แต่เขาถอดไม่หมดทั้งระบบนะเขาไม่ยอมถอดเออตัว regenerator ของตัว DPF ออกไปด้วยนะครับผมแล้วมันเทอร์โบก็พังนะฮะแล้วก็แก้เทอร์โบใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่นะครับผมตอนแรกก็คิดว่าเอ่อ actuator มันมีปัญหาเฉยๆแต่จริงๆ actuator ไม่ได้เสียนะครับผมมันเป็นที่เทอร์ลูกเทอร์โบนะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ actuator อ่าดูยังไงว่า actuator ไม่เสียก็ค่าเปอร์เซ็นต์ของ actuator จากที่รถต้องการเนี่ยดีไซน์กับตัว actual เนี่ยมันต้องตรงกันนะครับแต่ตรงกันหรือใกล้เคียงกันนะนะฮะมันถึงจะดูได้ว่าเอออันนี้ actuator ไม่เสียนะอ่าเทอร์โบเสียแทน แต่ถ้าเกิดว่า actuator ตัวนี้ค้างก็เป็น เก้าสิบ กว่า แต่ว่าที่สั่งไปมันแค่ ยี่สิบ อย่างเงี้ย actuator มีปัญหานะครับผมก็เรียบร้อยแล้วค่า boost ก็ปกตินะอันนี้แรงดันบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวจะไป boost ให้ดูนะ ก็ใครมีปัญหาสำหรับ Mazda สอง ที่มีปัญหาเรื่องของของ DPF นะ EGR นะครับผมก็มาทักที่นี่ได้นะครับผมที่นี่เรามีทั้งท่อ DPF แล้วก็ทำการปิดโปรแกรม DPF ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่มีควันกวนใจแน่นอนนะครับ จบทุกปัญหาเรื่อง DPF สำหรับรถ Mazda สอง Vigo D-Max ใหม่ที่นี่ได้เลยนะครับผมก็สนใจก็ทักมาสวัสดีครับ